ถึงที่พักแล้วครับ ถึงพร้อมกับสายฝนโปรยปราย เราฮอตมากเลยนะ พอมาถึงที่พักอะ พ่อกับแม่เรียกเราไม่หยุดปากเลย ก็เราตื่นเต้นไง ก็อยากจะปีนนู่นปีนนี่ไปตรงนู้นไปตรงนี้ แต่มันสูงพ่อกับแม่ก็ห่วง ฝนตกพื้นก็ลื่น เลยเรียกเราเข้ามาดูห้องดีกว่า เราพักที่หนึ่งเดียวทับเบิก ห้องสวยมากวิวดีด้วย บรรยากาศก็ดีดี เราชอบตรงตาข่ายที่ยื่นไปมาก แต่พอยืดเท้าออกไปพ่อกับแม่ก็เรียกกลับอีกแล้วครับ ห่วงเพโซแหละเพโซดูออก และตอนนี้เพโซจะได้ลงไปที่ตาข่ายไหมเนี่ย พ่อประกบติดตลอดเวลาเลยนะ รักเพโซแหละ มีความสุขที่สุด ดูวิวไกลๆสิครับ สวยมากๆเลย คืนนี้เพโซจะนอนที่นี่นะ happy มีความสุขที่สุด แต่เพโซจะ test เตียงด้วยท่า Free Fire โอ้เตียงก็ไม่ได้นิ่มมากนะ เจ็บนิดหน่อยเดี๋ยวเจอกัน EP 7 นะครับ